ไม่เจเจเจ
อ๋อ
ด้วย
ครับ
ตายตัว
ตายตัวแน่คนเดียวนะ เพื่อนไป
ติดรถแดงหมดรถแดงหมด เฮ้ยตรงกูมีอ่ะ ไอ้เหี้ย
ที่นี่ระเบิดเลยแน็ก
หนึ่งรถหมด
User joined your channel.
ไอ้สัตว์เก่านัก
มึงมี8 คนแล้วนะ
ตายอันนี้
เก่านักไอ้เหี้ย
อันนี้ซัดถังแขน
เออให้เรามีแป้นแล้วเราแหมน่าทำอีกแคนเอามาอันนี้ว่ะ
ระเบิดที่นี่ระเบิด เก็บพัดแมทกู
เก็บโลกกับแม็กพี่
รูแตกเลย
พี่ตีฮอมีพี่ตีฮอหนึ่งตัว
เฮ้ยใครว่ามาเก็บของดิ กูไม่ไหวแล้ว
ไหนพี่ตรง
หัวร้อนอ่ะไอ้เหี้ย
ไหนพี่
ตีฮอวิ่ง
เฮ้ย ยิงเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์ มาดิ
มาได้ยังพัด
อะไรนะพี่
แน็กตาย
เฮ้ย
มาได้
ตาย
หรือว่ายัง
นี่ไง
ผมก็มืด
อ๋อ
โดดเข้าก่อนละ
เออดินแดงเนี่ยพี่ผม
โดดเข้าก่อนละ
เรามีเกิดไกลอ่ะ
ไม่น่าช่วยพี่ตี
พัดขวาทางขวา
ตายตัว ตายสอง
โอ้ตาย
ตายสามหมดหมดสองชั้นหมดไอ้เหี้ย
กูโดนพีดียัด4ตัว
เก็บของดินั่นแหละ
โอ้โหไอ้เหี้ยหลังเกิดเลือดหลังเกิดตามกูมาเป็น
สูบบุหรี่
พี่ตีไอ้มิกมาสองชั้นได้ป่ะมิก
เลยพี่เดี๋ยวสูบบุหรี่ก่อนนะ
แม็กมานี่ดิ
ไปทำอะไรอ่ะ
ป่วย
พีดีเนี่ย
ผมยิงระเบิดเต็มเลยพี่
เออพี่ก็ระเบิด
ช่วยพี่ตีโดนแทนนี่สองชั้นชุดเดียวล่วงเลย
สองชั้นตายหมดแล้วฮานอยนี่หล่นหมดเลย พี่ซัดให้
ดินแดงมาโคตรเยอะอยากจะบอกให้เอ๊ะ
พี่บิวสตรีมน้องเอาให้หมดอ่ะ
ไปได้ไปเลยไปได้ไปนะ
มาพีดีดิ
ทำอะไรอ่ะ
ระเบิด โอ้ย กูไม่น่าไปรับเพื่อนเลย
ทำอะไรอ่ะช่วยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปช่วยขอเก็บของไปให้มันก่อน
เย้
กี่ตัว
ทิ้งให้มิกเลยทิ้งให้มิกเลยให้มิกไปดีว่า
มิกอยู่ไหนอะมิกอยู่ไหนก็ไม่รู้
ใช่ประดิษฐ์จะไม่ดิส นี่ยาในตัวกูแม่งติดปากก
ใครว่างๆไม่ค่อยมีประโยชน์ก็เก็บดิไปหน่อยนะ
ที่ว่าแพง
พี่ตายตัว
ราคาพีดีสองตัว
วิ่งมาดิ
ตายหนึ่งพี่ตี
แพงนะแนท
ทำมันเลยพี่ทำมันตายตัวไม่ตาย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 
พีดีตายพี่ตี
อันนี้มันเอาฮันนี่กูไปเล่น
แพงช่างแม่งเลยพี่ผมเล่นออกมาแล้ว
กูไปเล่นไป
พี่ดีนี่หางจุกตูดพี่ตี
เอามา
เฮ้ยเป็นเหี้ยโดดไม่ขึ้นไหลสัตว์
เอามานี่ ไอ้เจอรี่
หน้าผมมี
เฮ้ย
เอ้ยบันแดงเข้าหนึ่งนะบันแดงเข้า
พี่ตีตัวพี่ตีขวาโรยพี่ตีเข้าขวาพี่ตี โรยหมดโรยหมด
โรยไปไหนอะ
กำแพงตัวพี่ตี
โรยไปไหน
ช่วยดี
เฮ้ย ตายเหี้ยโดนกระปุกยิงตาย
โอ้โหกูตายพี่ตีโดนหลังโดนดับเพลิง
รถดับเพลิงนะ
ตายพี่ตี
แม็กกำแพงขาวแม็ก
ห้องยาวอ่ะ
มันจะตายแล้วตำรวจจะตาย
เอ้ยสองชั้นสองตัวสามตัวสองชั้นสามตัวสองชั้นสามตัว ยืนรัวไม้เต็มรัวไม้เลย
เฮ้ยกูจะตายกูมืดเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย กูระเบิดแน่เลยว่ะ
ยังเยอะสองชั้นยังเยอะ
พี่ตีขอร้องเลยไอ้เหี้ยพี่ <laughs> ยาวหมดแล้วด้วย โดนชาร์จเต็มเลย ตายตัว
นั่นจุดดีเหรอพี่
ใช่
สองชั้นเราเคลียร์ป่ะพี่หรือว่ามี
ไม่เคลียร์ ตายตัว
สองชั้นมันโถมมันโถมดี
พอบอกให้ลงมาช่วยเก็บของก็เต็มปั๊บ
ตายตัวหมดหมดพี่ตีหมดหมดแล้ว
ยังไม่หมดยังไม่หมดแน็ก
ตรงไหนอีก ตรงไหนพี่ก็พูดดิ
ห้องเล็กห้องเล็กมันไปไอ้นั่นตรงรถนอนอ่ะ จุดโดดอ่ะ
ตายตัว เอาดิ ตายตัว มาดิ เฮ้ยกูตายเฮียกูมืด
ตายตัว
แม่งนี่ปืนดิยังก็สิ
หมดยังใครยังใครยัง
อุ้ยโอ้โหกูไม่ปั๊มยา
ตายตัว
ตัวนี้ตัวหนึ่งเนี่ย
ใครยิงตาย
ตายตัว
ไปเก็บอันนี้เล่นตรงนั้นอ่ะ
หมดยัง
ห้องกลางน่ะ บ้านแดงหมดแล้วพี่เนี่ย โคตรจุดเดียว เลื่อนไม่เต็มเลยเนี่ย
User was moved to your channel.
ไม่เห็นแล้วพี่มิก
โรงพยาบาลแล้วหน่อยเดี๋ยว
ห้องกลางอ่ะมีอยู่นะ
ใช่ใช่ไปแล้ว
ตายตัว ตายตัว มาไอ้เหี้ย
หายไปแล้วอ่ะพี่อยู่บ้านเหรอวะ
ตายดิเฮียไอ้กูไอ้เฮียเจ้าที่แรงไม่จับไม่ให้สัตว์
บ้านก็มี
ตายตัว
แรง
เปิดละ
ตายตัวกูตายไอ้เฮียโอ้ยบังดับพ่องอยู่ตัวเปล่าไอ้แม่เย็ด โอ้ย
เจ้าที่แรงต้องแย่งสิ่ง
ตายตัว
ฟิล์มเล่นบ้านแดงอย่าให้หลุดเลยนะพี่เอาปลามา
มีโล่ปะไอ้ใครอยู่กลางบ้านมีโล่ปะ
พี่แล้วพี่เหลือ
เออมันมาแล้วมันมาแล้วพี่ชักแม็กอยู่ ตายตัว
ได้ไปเลย
ตีเร็วที่เกิดมาเกิดกับไก่เป็น10เลย
เล่นหน้าบ้านก็ได้พี่
ไม่ได้โม้ด้วยเอ้ยตรงนี้มีฟิล์ม ต้นไม้อ่ะ ต้นไม้หลังสองชั้นอ่ะ ตีมายังเนี่ยเพื่อน
เพื่อนเห็นไหม
ไม้หลังของชั้นตายยังฟิล์มซอกกะหรี่มี
ไม่ได้
ตาย
เออมึงเอาประมาณลงอ่ะ
ตายตัว
เฮียบันดำกูไม่ไปแล้วสัตว์บันดำไก่เต็มเลยไปหาเพื่อนก่อนละ
ตายตัว
นี่จากซอกลีกูได้ป่ะเพื่อน
ดักให้อยู่ดักให้อยู่รีบมา
หากูมาหนึ่ง
ตายหนึ่ง
ตายตัว เยอะจังวะ
เกิน5แล้ว
ตายได้หนึ่งเคลียร์ได้หนึ่งเคลียร์เข้าบ้านมา
ปล่อยพี่
หน้าบ้านแดงหนึ่งไก่เข้า
ตายตัว
สองชั้นมีตัวนึงนะ
สองชั้นสายตัวอะไรตัวไม่ตาย ตายตัว
ปล่อยเลย
ตีพกมันเกิน5
เกิน
ตายตัว
ว่าพี่จีมันเคยเล่นลิมิต3มันก็เล่นเกิน3ลิมิต5
หน้า
เล่นเกิน5แล้ว
ฝั่งอู่มา
มีแม็กปะอยากได้แม็กปะ
แล้วดูพี่แม็กสแต็กอยู่พี่แม็กอะ
มันได้แล้วได้แล้ว
มาแล้วพี่มาหน้าผมแล้ว
ผมไม่มียาเลยว่ะพี่
ตายหนึ่ง
พี่ร้อน
สองตัวแทงเขียว
หายาคาร์ดตกกูอ่ะมิงมันน่าจะอยู่อ่ะช่วยดิเฮ้ยพี่เฮ้ย
ฟิล์มหลัง
หลังพี่แม็กหลัง
ตรงไหน
เพียงหน้า
หลัง
คือตายใช่ไหม
ตาย
บ้านระวังด้วยเข้ากะหรี่เข้าไปแล้วเออนี่อยู่ตรงนี้เลยเหลี่ยมนี้เลย
แทนลงไอ้เหี้ย
ไอ้เจียว
ตี
ซ้าย
กูดูหลังดีเลยช้าจัดอ่ะ
กูขอ
กูตายเฮีย
ตัวเดียวกันไม่ยิงกันเลยนี่หว่า
มันโผล่หัวมาให้กูยิงยัง
ตามผมตายไปแล้วระวัง
ตายตัวหมดแม็กแม็กพี่หมดแล้วแม็กพี่หมดแล้ว
มันในเซิร์ฟมันไม่มีใครรู้เลยหมดเลย
กาม
เออไอ้กามก็ได้ไป
ว่าดำหายไปไหนวะ
ตายตัว
แจ็คหลังเข้า
ตาย
เพียงล้างบ้านผม
กูตายละโดนเซ็กยิง
ตาย
แจ็คของฉันมั้งร้อยมึงตายกันแน่สัตว์ที่กูคิดว่าอะไรที่อ่ะ
ซิกไม่ตายเหี้ยซิกเจ็บมาก
เจ็บมากเลย
ใครเจอกล้ามอย่ายิงนะคืนนี้นะ
ซิกตาย
ปล่อยพี่เฮ้ยเอลเอสโอ้โหแตกตายบ้านตายบ้าน
เกาะสี่ตาย
สวย
บ้านแดง
เอาเอสตายเหี้ย
สวย สวนหมดเลยตามตกด้วยแค่นั้นแหละสัตว์
ตีบินรั้วล็อกหลังหน่อย
หมดสัตว์
บินรั้วล็อกหลังให้หน่อยรั้วสองชั้นโอ้หน้าผมเลยนั่นน่ะโดนตีคออยู่
กลัวเพราะ
ตายตัว
ตายพี่มัน
ไอ้เหี้ยจิมจะไปไหนไอ้สัตว์ของกูเหี้ยทะลึ่ง
เข้าตัวหนึ่งเฮ้ยไปสั่นจากไหนวะ
ตายแล้วนะผมโดนเหี้ยนี่แหละยิงตาย
ตายตัว
ยิงหลังบ้านแดง
พี่
เฮ้ย
พี่มอนอย่ายิงไม่ทัน
โทษว่ะ
ตายตัวพี่
ตายหมดในหนึ่ง
ไอ้นาวินมาจาก
ในหนึ่งตายหมดในหนึ่งตายหมด
สวยพี่ไอ้นาวินมันมาจากอู่เก่านะไอ้เหี้ยมันกำลังเข้าสองชั้น
กูสวยเอ้ยไอ้เหี้ยมาเก็บของดีดิใครสักคนมันมาหน่อยดิในบ้านนิดหนึ่งเนี่ย มาเก็บของดีมาเก็บของดีคนนึง
เดี๋ยวไปให้พี่นะ
นี่ไปกล่องมันเป็นงานพวกมันเคหมดแน่เร็ว
ๆมาแล้วพี่
ไอ้พีมไปสองชั้นเก็บซิกที่ข้างบ้านดิด้วยของเยอะจัดเลย
ไม่ได้พี่
ให้ของอยู่ตรงไหนพี่
ในบ้านห้องใน
ห้องผมเนี่ย
ดูของดิ
แบกกับผมเอา
หวยไว้บ้านแดงกูวิ่งมาสองชั้น
เก็บแบบเอลงเก็บไปลงเอไปให้หมดเลย
วิ่งไปสองชั้นมาเก็บซิกไปด้วยดิ
ตายหนึ่งหน้าผม
ได้
เฮ้ยโดนหลังโดนติ๊ก
เว้งเก็บของนิดหนึ่งดิไปนะพี่เอาสองชั้นให้
เย่ยิงไอ้กล้ามมา
บ้านในกล้ามใช่ไหม คืออะไร
ไอ้ดาวินตาย
ตัดเกิดอยู่พี่นะ
แคปอยู่แล้ว ถ้ามันแค่เนี้ยวิ่งชนแม่งไปเลย
จะบอกว่ารักขวาเดียว
ไม่รู้ตายเปล่าแต่เจ็บมาก
ไม่ตาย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 เอ๊ะกำลัง3ตัวกำลังวิ่งไปเติม
วิ่งเข้าเต็มเลยเนี่ย บ้านตู้มีนะดักเต็มเลยเรา
ตายตัว
ดูราคาตัว
ช่วยหน่อยดิ
ไปบนหลังคายิงให้
อีกตัวนะ
บ้านตู้พี่แน็กบ้านตู้
ตอกแม็กก่อนแล้วกัน
อุ้ยเหี้ยมียิงแรงอุ้ยพี่แน็กบ้านตู้ออกมาผม
เชลลี่ตาย ตายสอง หมดเฮียตัวหมดแล้ว ตายสามหมด
หมดว่าสั้นกูวิ่งเข้าไปกูเกือบตาย
Take up my crush, not be afraid. True what they say, the world's so if it is, then everybody best stop stepping, 'cause I got that in my pocket that I bend.